พี่น้องครับ มากินตำบักยอนำกันครับบัดทีนี้นะครับ อาจารย์คมตำเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงกะมี บักพริก เกลือ น้ำปลา ผงชูรส ปลาแดกครับ ใส่ปลาแดกสดพี่น้องครับ ไปแต่สีกตอนมัน ส่วนนี้ก็เป็นยอดยมครับ เอามากินกับยอดยมอ่อน แล้วก็ใบบักนาวอ่อนครับพี่น้อง ถือบักยอเข้ามาบ้าน แม่บ้านเพิ่นบอกว่า พอดีล่ะ ข่อยคืออยากกินตำบักยออยู่พุ้นนะ เพิ่นว่า ตำสู่กินแหน่ บัดพอแต่เฮาตำแล้ว เพิ่นไปนาครับ ไปหดผักเพิ่นติ เดี๋ยวเพิ่นนะครับมากินดอก ถ้ามันยัง แต่ว่าเหลือหลายหน่วยอยู่ครับ อยู่ในบ้านก็มีครับบักยอครับ บักนาวก็หลายครับอยู่บ้าน อันนี้เป็นการตำใส่บักนาวครับพี่น้องครับ ธรรมดานี่ครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาตำใส่มดแดงครับ เว้าถึงบักยอนี่ประโยชน์หลายพี่น้องครับ ประโยชน์หลายครับ ตั้งแต่อาจารย์คมนะครับ มาเป็นเขยอยู่บ้านยางเทื่อแรกนะครับ แม่เฒ่าหรือว่าแม่ยายนะครับ เพิ่นเอาบักยอนี่ล่ะ ดองเฮ็ดน้ำบักยอครับ คล้ายๆเฮ็ดไวน์พี่น้องครับ แต่เดี๋ยวนี้ยายหรือว่าแม่เฒ่าเพิ่นเสียแล้วก็บ่มีคนสืบทอดต่อครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดคือกัน มาพี่น้องครับ มากินตำบักยอนำกันครับ นี่คือตำลูกยอครับ คิดว่าสิแซ่บอยู่ดอก มาได้อพี่น้องเด้อ มา มา มาพี่น้อง บัดทีเนี่ย มากินตำบักยอนำกันครับ ตำลูกยอ อันนี้คือยอดบักยมแนะนำไปแล้ว ส่วนนี้ก็คือ ใบบักนาวอ่อนแนะนำไปแล้ว แต่อย่าเอาอ่อนหลายเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนหลายมันสิบ่แซ่บ ต้องเอากลางอ่อนกลางแก่ครับ เฮาก็มากินสิล่ะพี่น้องครับ สิก็ได้ แซ่บแซ่บ มันใบบักยมบ่เนาะนี่เนาะ แม่นอยู่ดอก แก้ง่วงพี่น้อง เห็นใบไม้คิดพ้อใบจานครับ สมัยก่อน ไปทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่มีซ้อน ซดน้ำต้มปลาต้มนั่นต้มนี่ครับ เอาใบจานน่ะพี่น้องมาเห็นสิ เฮาก็มางอกจั่งซี้ ตักซด ตักซด อันนี้เห็นสิก็ได้เฮ็ดเป็นแบบกระทงก็ตักใส่ครับ นี่ ตักใส่ โดนๆ กินเทื่อนึงครับ พอกินอยู่พี่น้อง ใบบักยมนี่กินกับตำข่าก็ได้เลยครับ ตำข่าก็แซ่บ เอาลำข่าเนี่ยมาตำ ตำใส่มะขามเปียก เอาใบยมมากินกับพี่น้อง บางคนอาจจะบ่เคยกินเด้ ตำบักยอนี่ แต่บางคนก็อาจสิอยากนำตอนนี้ <laughs> ผู้อยู่ต่างประเทศ พี่น้องอยู่ต่างประเทศครับ อยากกะนั่งเครื่องบินมากินข้าวกลับไปไหมครับ เว้าง่ายเนาะ สิว่าเนาะ เว้าปานครับ ง่ายเนาะ สิว่าติเนาะ ผู้ลางคน เข้ามาจะมากินก็ได้ครับ บ่อึดอร่อย บักยอบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พี่น้องที่เพิ่นอยู่ในไทยเนี่ย ผู้พยามันสิตำกินที่มื้อนี้ ธรรมดาพี่น้องครับ ตะกี้พ่อแม่ตำสู่กินนี่เพิ่นสับฮอดเอาในมันพี่น้องครับ แต่ว่านี่มันหลายอยู่ บ่ต้องเอาในดอก มันหยำยาก ลืมบอกพี่น้องไปครับว่า อย่าใส่พริกหลายเด้อ มันสิเผ็ดครับ เพราะว่าบักยอกับบักพริกมันรวมกันมันเผ็ดแฮง บักยอสี่ห้าหกหน่วยครับ อาจารย์คมนี่ตำเก้าหน่วย บักพริกบ่ต้องใส่หลาย ใส่จักหอกหนึ่งพอแล้ว มันสิเผ็ด นุ่มบัก สีกปลาแดกพี่น้อง โอ้ ปลาแดก สีกปลาแดก สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เพราะว่าหยังว่าติพี่น้องครับ ตอนนี้อาจารย์คมสิใช้ระบบการตัดต่อ ย้านตัดต่อบ่ได้ครับ มันยาว นี่ 4 นาทีกว่าแล้ว ถ่ายก่อนกะ 1 เกือบ 2 นาทีครับ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ แต่สิกินต่ออยู่เด้ บ่ว่าบ่กินต่อเด้ สิกินต่ออยู่ บ่กินต่อดอก กินตำ กินอันนี้ล่ะครับ กินตำบักยอนี่ล่ะ พอแล้วบัดทีนี้ เอาขอปิดไว้จะค่ำกัน เลยท้องเสีย พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คนพี่น้อง มันก็บ่แนวกินกับดอกพี่น้องครับ บ่แนวกินกับข้าวดอก แต่ว่าอันกินอัดไว้ มันสิท้องเสีย ไปครับพี่น้อง บ๊ายบาย